สวัสดีครับ ขณะนี้นะครับก็มีรายงานงานวิจัยเกี่ยวข้องกับเมลาโทนิน ซึ่งทำให้หลายคนที่กำลังจะกินหรือกินอยู่เนี่ยตกใจไปตามๆกัน แล้วก็สับสนว่าจะต้องทำยังไงดี ต่อไปเราจะกินได้หรือเปล่า เพราะงานวิจัยนี้บอกไปว่าคนที่กินเมลาโทนินต่อเนื่องกันเกินปีหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มอัตราการเกิดโรคหัวใจวายถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการนอนโรงพยาบาลด้วยอาการหัวใจวายถึง สามจุดห้า เท่า และเพิ่มอัตราการเสียชีวิตจากสาเหตุโดยรวมถึง สอง เท่าเลยทีเดียว เพจต่างๆก็มีการเอาข้อมูลอันนี้ไปวิเคราะห์มากมายนะครับ แล้วก็ทำให้คนสับสนเราก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ดังนั้นวันนี้ผมก็จะเอางานวิจัยต้นเรื่องมาอ่านให้ทุกคนฟังเลยนะครับ แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าเราจำเป็นจะต้องทำยังไงกับข้อมูลอันนี้ ถ้าเรากำลังจะกินเมลาโทนินหรือเรากินอยู่ควรจะต้องทำไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ตอนนี้ต้องบอกนะครับว่ามีหลายเพจเอาเรื่องนี้ไปวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มีเพจดังอยู่เพจหนึ่งบอกเลยครับว่าอย่ากินเมลาโทนินเกินวันละสามมิลลิกรัม ซึ่งบอกเลยครับผิดครับ เพราะงานวิจัยตัวนี้ถ้าคุณเข้าไปอ่านเนี่ยไม่มีการพูดถึงขนาดของเมลาโทนินที่คนเขากินกันนะครับ ดังนั้นก่อนที่จะให้คำแนะนำอะไรก็ควรจะต้องไปอ่านตัวต้นเรื่องแบบที่ผมจะทำให้ทุกคนดูวันนี้นั่นแหละครับนะเดี๋ยวเราไปอ่านกันเลย งานตัวนี้นะครับเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์เพียงแค่บทคัดย่อหรือ Abstract นะครับไม่ใช่งานวิจัยที่ตีพิมพ์มาทั้งเรื่อง ดังนั้นอันนี้จะยังไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ เรียกว่าไม่มี peer review นะครับ ถ้าไม่มี peer review เนี่ยอัตราความน่าเชื่อถือจะต่ำอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามงานวิจัยตัวนี้ได้รับการตีพิมพ์ทางด้านของบทคัดย่อหรือ Abstract ในงานโรคหัวใจที่ใหญ่มากของโลกนั่นก็คือ American Heart Association Meeting ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเรื่องนี้มันก็ออกมาในโลกออนไลน์ในวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดยข้อมูลที่ผมจะอ่านทุกคนฟังวันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดที่เรามีตอนนี้นะครับ ยังไม่มีข้อมูลวิเคราะห์อย่างอื่น หรืองานวิจัยตัวเต็มเลยนะครับ ถ้ามีงานวิจัยตัวเต็มเราก็ต้องมาอ่านอีกรอบหนึ่ง แต่เราไปดูตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้เป็น Abstract หมายเลข สี่สามเจ็ดหนึ่งหกศูนย์หก นะครับ ชื่อว่า Effect of Long-Term Melatonin Supplementation on Incidence of Heart Failure in Patients with Insomnia ก็คือผลระยะยาวของการกินเมลาโทนินเสริมต่ออัตราการเกิดโรคหัวใจวายในคนที่มีโรคนอนไม่หลับนะครับ โดยเขาให้เหตุผลว่าเหตุที่เขาทำงานวิจัยตัวนี้เนื่องจากประชากรที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ มีการเกิดโรคนอนไม่หลับเรื้อรังถึง หนึ่งในสามเลยทีเดียว และเมลาโทนินเนี่ยก็เป็นยานอนหลับที่เราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ โดย มีการโปรโมทไอ้เมลาโทนินตัวนี้ว่าเป็นยาที่มีผลดีต่อทางด้านของหัวใจและระบบเผาผลาญ บางคนยังออกมาบอกว่ามันเป็นยาที่ใช้ย้อนวัยนะครับ ถ้าเรากินกลางคืนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกนะครับ อันนี้ผมพูดเสริมไปเองนะในงานไม่ได้พูดนะครับ แต่ว่ามันมีคนพูดอย่างนั้นจริงนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่า แต่เรายังไม่มีข้อมูลระยะยาวของการใช้เมลาโทนินเลย ดังนั้นเขาจึงอยากจะทำงานนี้ขึ้นมานะครับ โดยวิธีการที่เขาทำเนี่ยเขาบอกว่า We query the TriNetX Global Research Network for adults at least eighteen years with an insomnia diagnosis I C D ten of F fifty-one point zero คือเขาใช้ข้อมูลของ TriNetX นะครับ TriNetX เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่รวบรวม ข้อมูลเกือบจะทุกอย่างเลยเกี่ยวข้องกับคนไข้ในหลายประเทศนะครับ ทั้งยุโรปทั้งอเมริกามารวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ แต่เขาจะเป็นข้อมูลที่เราเรียกว่า de-identified ก็คือไม่สามารถบอกได้ว่าข้อมูลคนนี้มาจากคนไข้คนไหนเพื่อป้องกัน เรื่องของความเป็นส่วนตัวของคนไข้นะครับ ข้อมูล TriNetX เนี่ยใครจะเข้าไปก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไปค้นหาในสิ่งที่เราอยากจะทำงานวิจัย แล้วข้อมูลตัวนี้มันทำมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบสาม แล้ว ถือเป็นข้อมูลที่ถ้าใครอยากจะได้ Big Data จริงๆ เพื่อทำงานวิจัยอะไรสักอย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายคนเข้าไปใช้งานกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เขาทำนะครับ เเขาก็เลือกดูเฉพาะในคนที่เป็นคนอายุอย่างน้อย สิบแปด ปี แล้วมีการวินิจฉัยว่าเป็นโรคนอนไม่หลับนะครับ ตรงนี้ผมว่าพลาดข้อหนึ่ง เขาไม่ได้บอกว่าการนอนไม่หลับเนี่ยมันเกิดจากอะไร เพราะบางคนนอนไม่หลับมันก็มีโรคต่างๆ มากมายที่ทำให้นอนไม่หลับนะฮะ ถ้าเราไม่ได้รักษาต้นตอของการนอนหลับก็มีปัญหา และต้นตอของโรคนอนไม่หลับเนี่ยบางทีมันส่งผลทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ด้วยนะครับ โรคนอนไม่หลับมันจะมีโรคนอนไม่หลับแบบ primary insomnia หมายความว่าคุณหาทุกสาเหตุและไม่เจอนะครับ พวกนี้อาจจะใช้ยานอนหลับหรือการจะใช้วิธีอื่นๆ เช่น การสะกดจิต การทำ cognitive behavioral therapy การจัดสิ่งแวดล้อมต่างๆ ได้นะครับ แต่มันจะมี secondary insomnia ก็คือเป็นจากเหตุผลอื่นๆ เช่น การหยุดหายใจในขณะหลับนะครับ โรควิตกกังวล โรคเศร้านะครับ โรคที่แขนขากระตุกตอนนอน พวกนี้ทั้งหมดถ้าเกิดคุณไม่ไปหาต้นตอแล้วแก้ไขนะครับ มันจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่แยกว่าเป็น primary หรือ secondary insomnia เนี่ย ผลของคุณที่ออกมามันจะเป็นการรวมทั้งสองกลุ่มเข้าด้วยกัน และอาจจะมีผล ชี้นำไปทางใดทางหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งซึ่งต้องระมัดระวังนะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังในการแปลผลต่อไปนะครับก็เขียนว่า The exposed cohort required at least one melatonin prescription and at least three hundred sixty-five exposure days. Controls has no melatonin exposure. Patients with prior heart failure or other prescription hypnotics were excluded. คือเขาบอกว่า ในกลุ่มคนที่ใช้เมลาโทนินเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งครั้งที่ได้ ใบสั่งยาเมลาโทนินนะครับ และจะต้องกินต่อเนื่องกันไปอย่างน้อย สามร้อยหกสิบห้า วัน เห็นปัญหาอย่างหนึ่งไหมครับ เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าเมลาโทนินเป็นสิ่งที่หาซื้อได้ ตามเคาน์เตอร์ยาทั่วไป ไม่จำเป็นต้องใช้ใบสั่งแพทย์ แต่ข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ใน Planet X มีแค่หนึ่งประเทศที่ต้องใช้ใบสั่งแพทย์นั่นก็คือประเทศอังกฤษที่เหลือคุณไปซื้อเองได้ แปลว่าอะไรครับ มันก็แปลว่าในกลุ่มที่บอกว่าไม่ได้ใช้เมลาโทนิน มันอาจจะใช้ก็ได้ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เขียนเข้าไป ใน ผลการผลการตรวจคนไข้ ไม่ได้เขียนเข้าไปใน โอ พี ดี card ของคนไข้ว่าใช้เมลาโทนิน เพราะมันไม่ได้ใช้ ใบสั่งแพทย์ไงครับ ก็แปลว่าทั้งสองกลุ่มนี้ที่เขาบอกว่ากลุ่มหนึ่งใช้เมลาโทนินกับกลุ่มหนึ่งไม่ใช้ ไอ้กลุ่มไม่ใช้เนี่ยมันอาจจะใช้ก็ได้แล้วอะนะครับ ตรงนี้เป็นจุดบอดหลักมากๆเลยของงานวิจัยตัวนี้ถ้าอ่านมาแค่แป๊บเดียวแล้วก็เจอแล้วนะครับ อ่ะต่อมาเขาบอกว่าเขาตัดคนที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหัวใจวายออกไปและตัดคนที่ได้รับยา hypnotics หรือยากล่อมประสาทออกไป ซึ่งถือว่าดีนะครับ เพราะเขาต้องการดูซิว่าการกินเมลาโทนินต่อไปในอนาคตมันจะเกิดหัวใจวายหรือไม่ดังนั้นถ้าเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วนะเป็นหัวใจวายมาก่อนหน้านี้ มันก็ไม่ยุติธรรมใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเอาคนนั้นมารวมด้วย อันนี้ถือว่าทำถูกต้องนะครับ แล้วก็ตัดเรื่องของ prescription hypnotics ก็คือเรื่องของยากล่อมประสาท ซึ่งตัวนี้เขาไม่ได้บอกว่ายาอะไร มันครบทุกยาหรือไม่ ส่วนใหญ่คนก็จะบอกว่า hypnotics ที่เขาใช้กันคือยากลุ่มเบนโซไดอะซีปีน เช่น lorazepam นะครับ ก็ถ้ากลุ่มนี้เฉยๆ โอเค เข้าใจได้ว่าเป็นยานอนหลับ แล้วกลุ่มอื่นล่ะ พวกกลุ่ม Z drug นะครับ หรือกลุ่มใหม่ๆนะครับ เนี่ย lemborexant มีหรือเปล่า และยังไม่รวมถึงยาในกลุ่มจิตเวชที่อาจจะมีฤทธิ์ให้นอนหลับดีขึ้น นะครับ เออ ไม่ได้เอามารวม แล้วถ้าเกิดเราถามถึงว่ายากันชักบางตัวกินแล้วง่วง ยาที่รักษาอาการบาดเจ็บของปลายประสาทนะครับ เช่นกาบาเพนติน พรีกาบาลิน พวกนี้กินแล้วง่วง มันเอามารวมในกลุ่มที่เขาตัดทิ้งหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องรองานวิจัยตัวเต็มแล้วไปอ่านดูซิว่าเขาตัดออกไปหมดจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าเขาตัดแค่บางอย่าง แล้วไอ้ที่เหลือไม่ตัดเนี่ยปัญหาละนะครับ เพราะมันอาจจะเป็นผลของยาตัวอื่นก็ได้ ถูกไหมครับ ไม่ใช่เมลาโทนิน นี่ต่อมาเขาบอกว่า propensity score matching one to one caliber of zero point one balance six uh, sixty-five thousand four hundred fourteen melatonin users with six thousand uh, six sixty-five thousand four hundred fourteen controls on demographics and fifteen comorbidities and others คือตรงนี้เขาใช้วิธีในการแบ่งกลุ่มออกเป็น สอง กลุ่มนะครับเขาศึกษาในคนประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คน โดยแบ่งออกเป็นครึ่งหนึ่งที่เขาใช้เมลาโทนิน และอีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ใช้เมลาโทนิน โดย สอง กลุ่มนี้เขาทำให้มันคล้ายกันมากที่สุดในเรื่องของการใช้ยาโรคประจำตัวและอื่นๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานวิจัยที่ถูกต้อง เราต้องการให้ สอง กลุ่มเนี่ยมันเหมือนกันทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวคือเมลาโทนินนะครับดังนั้นอันนี้ถือว่าถูกต้องเท่าที่เขาพอจะทำได้นะครับ แล้วก็บอกว่า the primary endpoint was incident of heart failure ก็คือจุดประสงค์หลักของงานวิจัยครั้งนี้เขาจะต้องดูว่ามีการเกิดหัวใจวายขึ้นมาหรือไม่นะส่วนจุดประสงค์รองคือ secondary endpoints were heart failure hospitalization and all-cause mortality คือเขาจะดูว่าคนที่เป็นหัวใจวายเนี่ย นอนโรงพยาบาลมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ดูซิว่าอัตราการตายโดยรวมๆนะ คือเช่นเป็น stroke ตายหรือเป็นติดเชื้ออะไรตายหรืออะไรสักอย่างทั้งหมดรวมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ใช้เมลาโทนินนะครับ ทีนี้เขาเจออะไรนะครับเขาบอกว่า during five year follow up คือเขาตรวจไป ห้า ปีเลยนะครับ ตรงนี้คือหมายความว่าพอเขาแบ่งกลุ่มเสร็จปุ๊บเขาก็ดูไปยาวๆ ห้า ปีว่ามันจะเกิดผลอย่างที่เขาต้องการติดตามออกมาหรือเปล่านะครับเขาเจอว่านี่ incident of heart failure occurred in three thousand twenty-one melatonin users or four point six percent versus one thousand seven hundred ninety-seven controls or two point seven percent corresponding to a hazard ratio of one point eight nine and absolute risk difference of one point nine percent ตรงนี้มันบอกว่าอัตราการเกิดโรคหัวใจวายในกลุ่มที่ใช้เมลาโทนินมันสูงกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ใช้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่บอกนะ ตรงนี้ถ้าคุณย้อนไปในเรื่องของวิธีการทำ คุณแบ่งกลุ่มได้ไม่ชัดเจนตั้งแต่แรกนะครับ เพราะเมลาโทนินที่ต้องใช้ใบสั่งแพทย์มีแค่ที่อังกฤษที่เหลือไม่ต้องใช้นะ มันโดนอาจจะโดนไปรวมอยู่ในกลุ่มที่เขา ไม่ได้ใช้เมลาโทนินก็ได้ นะครับ แต่โดนตีไปว่าเขาไม่ได้ใช้เมลาโทนินแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ แล้วก็นี่ครับเขาบอกว่า heart failure related hospitalization occurred in twelve thousand four hundred eleven users and four thousand three hundred nine controls, a hazard ratio of three point four four ก็คือตรงนี้บอกว่าการนอนโรงพยาบาลด้วยโรคหัวใจวายเนี่ย ในคนที่ใช้เมลาโทนินมันสูงกว่าคนที่ ไม่ได้ใช้เมลาโทนิน ถึง สามจุดสี่สี่ เท่าหรือประมาณ สามจุดห้า เท่า ตรงเนี้ย ทุกคนเห็นอะไร อย่างหนึ่งไหม ถ้าเป็นคนที่อ่านงานวิจัยเป็นจริงๆอ่ะหรือเป็นกูรูด้านนี้จริงๆนะจะจับพิรุธตรงนี้ได้เป๊ะเลย ถ้าคนทั่วไปอ่านแล้วจับไม่ได้ไม่เป็นไรไม่แปลกนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่อ่านวิจัยเป็นจริงๆแล้วเอามาวิเคราะห์ตามที่ต่างๆคุณต้องจับตรงนี้ให้ได้ ผมเงียบแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าใครคิดออกบ้าง นะครับ อ่ะ ผมจะชี้ให้คนที่มองไม่ออกมองเห็นนะครับนั่นก็คือ อัตราการนอนโรงพยาบาลด้วยโรคหัวใจวาย มีมากกว่าอัตราการถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคหัวใจวาย มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันเป็นไปไม่ได้ โดยปกติแล้วทุกคนที่เป็นหัวใจวายเนี่ยสมมติมีหนึ่งร้อยคนเป็นหัวใจวายใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นแหละที่ไปนอนโรงพยาบาลถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเนี่ยร้อยคนนี้เป็นหัวใจวายแต่มีอีก หนึ่งหมื่น คนที่ไปนอนโรงพยาบาลด้วยหัวใจวายที่โรงพยาบาล มันเป็นไปได้ไงอ่ะ เอาแล้วไอ้ ไอ้ เก้าพันเก้าร้อย คน คือไม่ได้ถูกวินิจฉัยว่าเป็นหัวใจวายหรือไง ตรงนี้เข้าใจไหมฮะ อ่านั่นแหละ นั่นแหละคือปัญหาใหญ่เลยซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องถูกอธิบายเพิ่มเติมว่า แล้วขั้นตอนการที่คุณไปเอา ข้อมูลเกี่ยวข้องกับการหัวใจวายในโรงพยาบาลมาเนี่ยมันไปเอาข้อมูลเนี่ยโดยใส่พารามิเตอร์อะไรเข้าไปในการหาข้อมูลดึงข้อมูลตรงนี้ออกมา ถ้าให้ผมสงสัยนะ มันน่าจะเป็นการที่บอกว่าเราหาข้อมูลของคนที่ได้เมลาโทนินกับคนที่ไม่ได้มาเนี่ยแล้วไปดูซิว่าคนพวกนี้เวลานอนโรงพยาบาลใครบ้างที่มีการเขียนวินิจฉัยว่าเป็นหัวใจวาย แต่อันเนี้ยมันผิดครับ เพราะปกติเวลาที่คนไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยแล้วออกจากโรงพยาบาลจะมี discharge summary นะครับหรือสรุปการนอนโรงพยาบาลโดยแบ่งเป็น primary นะครับ reason คือ primary indication ที่เขาจะต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ย คือเหตุผลหลักที่เขานอนโรงพยาบาลอาจจะเป็นกระดูกหักอาจจะเป็นปอดอักเสบอาจจะเป็นสโตรกหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ เหตุผลรองอาจจะเป็นหัวใจวายซึ่ง เขาอาจจะมีหัวใจวายอยู่ก่อนแล้วแต่เอามาเขียนเป็นเหตุผลรองเฉยๆเรียกว่า comorbidity นะครับไม่ใช่ primary diagnosis และโดยทั่วไปเวลาที่เรากำลังพูดถึงว่าคนที่เป็นหัวใจวายแล้วกินเมลาโทนินมีโอกาสในการไปนอนโรงพยาบาลสูงกว่าเรามักจะมีความเข้าใจว่าคนคนนั้น ไปนอนโรงพยาบาลด้วยอาการหัวใจวาย เนี่ยเขาเขียนว่า heart failure related hospitalization ซึ่งแปลเป็นอื่นไม่ได้เลยแปลว่าเขาจะต้องนอนโรงพยาบาลด้วยโรคหัวใจวายเท่านั้น ไม่ใช่กระดูกหักไม่ใช่ปอดอักเสบหรืออย่างอื่นดังนั้นสิ่งที่ควรทำก็คือ primary diagnosis จะต้องเป็น heart failure เท่านั้น ถึงจะนับว่านอนโรงพยาบาลด้วยโรคหัวใจวายแต่ถ้าเกิดคุณไม่กำหนดว่า primary diagnosis เป็น heart failure คุณไปกำหนดว่าทั้งหมดไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่มีคำว่า heart failure หรือหัวใจวายคุณเอามาเป็นกลุ่มตัวอย่างหมดเลย นี้ผิดครับ ผิดอย่างมหันต์ด้วย นะครับ แล้วแค่นี้ก็ยังไม่เพียงพออีกมันจะต้องมีการดูซิว่ามีการวินิจฉัยว่าเป็นหัวใจวายด้วยอะไรมีการให้ยาขับปัสสาวะไหมหรืออื่นๆอะไรไหมนะครับเพราะตรงนี้คุณต้องอย่าลืมว่าคุณกำลังทำ observational study คุณมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาสั้นๆนะครับคุณไม่ได้ไปอยู่เห็นหน้ากับคนที่เขาเป็นคนป่วยนี้เองแล้วคุณวินิจฉัยด้วยตัวเองหรือว่าดูชาร์ตคนไข้ที่เขาวินิจฉัย แต่นี่คุณกำลังดูประวัติที่คนอื่นเขาเขียนมา ดังนั้นโอกาสในการผิดพลาดในการสุ่มตัวอย่างที่เลือกมาเนี่ยมันมีได้การที่เราจะสุ่มตัวอย่างให้มันครอบคลุมชัดเจนเป๊ะเนี่ยมันจึงเป็นจำเป็นจะต้องมีการกำหนดให้ชัดเจนว่าเราจะเอาอะไรบ้างไม่ใช่แค่บอกว่า heart failure แล้วทุกคนเอามารวมกันหมดไม่ได้นะครับงั้นอันนี้ผิดพลาด แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับ การที่ทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ ปัญหาคือเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นผลบวกลวงนะ false positive นะหรือว่าเป็น เป็น inflated associations นะครับ ก็คือ ในเมื่อคุณบอกว่า สอง กลุ่มนี้มันเกี่ยวข้องกันกับเมลาโทนินในการเกิดไอ้โรคหัวใจวายใช่ไหม แล้วนอนนอนโรงพยาบาลในคนกินเมลาโทนินเป็นหัวใจวายนอนโรงพยาบาลเยอะกว่า ผลของมันจะใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยเพราะว่า มันมากกว่าคนที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นหัวใจวาย เยอะเลย ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งนักวิเคราะห์งานวิจัยเนี่ยเขาต้องเขาต้องถามแน่ๆ แล้วก็คนที่เขียนงานวิจัยครั้งนี้จะต้องหาคำตอบที่เหมาะสมให้เขาให้ได้ นะครับ ไม่อย่างนั้นงานวิจัยตัวนี้อาจจะไม่ได้ตีพิมพ์จริงๆก็ได้นะครับ นี่เป็นการตีพิมพ์แค่บทคัดย่อเท่านั้นนะครับนั้นตรงนี้ ผมชี้จุดบอดให้ทุกคนฟังนะ ต่อไปนะครับก็บอก all cause mortality was higher in melatonin users five thousand one hundred eighteen versus twenty, uh, two thousand eight hundred twenty hazard rate hazard ratio of two point zero nine ก็คืออัตราการเสียชีวิต โดยรวมนะครับจากทุกสาเหตุเลยของคนที่กินเมลาโทนินสูงกว่าประมาณ สอง เท่านะครับ Results were consistent in sensitivity analysis requiring at least two melatonin fills over ninety days apart คือตรงนี้เนี่ยเขาก็สงสัยว่า เอ๊แล้วไอ้ที่เขากินเมลาโทนินนานๆเนี่ยมันมันจริงหรือเปล่านะที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาเก็บข้อมูลย้อนหลังเขาไม่แน่ใจหรอกว่าคนทุกคนกินมันนานอย่างนั้นจริงๆเขาเลยลองไปดูซิว่าสมมุติเขาไปหาข้อมูลว่าในชาร์ตของคนไข้คนนี้มีการถูกสั่ง เมลาโทนิน อย่างน้อยสองครั้งนะครับโดยสองครั้งนี้ห่างกันอย่างน้อยเก้าสิบวันเป็นการยืนยันว่าคนคนนี้ได้เมลาโทนินจริงๆ วิเคราะห์แล้วมันออกจะได้ผลเหมือนกันป่ะปรากฏว่าได้ผลเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้มันมีสิ่งหนึ่งสิ่งซึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่าเพจดังเพจหนึ่งเอาไปบอกว่าห้ามกินเมลาโทนินเกินสามมิลลิกรัม ตรงนี้มีตรงไหนบอกเกี่ยวข้องกับมิลลิกรัมไหมครับ ไม่มีไม่มีตรงไหนเลยนะครับบอกว่าเมลาโทนินกินกี่มิลลิกรัมตรงนี้ไม่มีสักประเด็นประการใดเลยดังนั้นเพจเนี้ยผมคิดว่า ไม่น่าถูกต้องแล้วครับคุณน่าจะต้องอ่านข้อมูลให้มันชัดเจนกว่านี้นะครับการไปแนะนำแบบนี้มันไม่สมควรเท่าไหร่นะครับ อ่ะแล้วก็บอกว่า สรุปนะครับ in a large multinational real-world cohort rigorously matched on more than forty baseline variables, long-term melatonin supplementation in insomnia was associated with an eighty-nine percent higher hazard of incident heart failure, a threefold increase in heart failure-related hospitalizations, and doubling of all-cause mortality over five years. These findings challenge the perception of melatonin as a benign chronic therapy and underscore the need for randomized trials to clarify its cardiovascular safety profile. คือตรงนี้เขาสรุปว่า เมลาโทนินอาจจะไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิดแล้วนะครับจำเป็นจะต้องมีการทำ randomized trial นะครับเพื่อที่จะบอกว่ามันใช่หรือไม่ใช่ ทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาก็คือแปลว่า เจ้าตัวเองอ่ะเขา แค่สงสัยว่ามันเจอผลของเมลาโทนินเป็นแบบนี้ แต่ยืนยันไม่ได้นะครับ เขาบอกได้เลยว่าเมลาโทนินนี้ เขาไม่ได้ยืนยันว่ามันเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคหัวใจวาย ไม่ได้ยืนยันว่ามันเกิดโรคหัวใจวายจนต้องไปนอนโรงพยาบาลหรือเพิ่มอัตราการเสียชีวิต งานวิจัยนี้ไม่ได้ยืนยันแบบนั้น ถ้าจะทำงานแบบนั้นจะต้องทำอีกงานหนึ่งเพื่อมายืนยัน นะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่งานวิจัยเขาบอกนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่สามารถบอกนะครับว่าเมลาโทนินเกี่ยวอะไรหรือไม่เกี่ยวกับโรคหัวใจวาย หรือเกี่ยวอะไรกับไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิต บอกไม่ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็งานตัวนี้เป็นแค่บทคัดย่อยังไม่ถูกตีพิมพ์จริงๆ ดังนั้นไม่มี peer review เชื่อยังไม่ได้ ข้อจำกัดของมันนะครับโอ้เยอะแยะตั้งแต่เมื่อกี้ผมกล่าวมาแล้ว บอกว่าอังกฤษเป็นประเทศเดียวที่ต้องใช้ใบสั่งยาในการสั่งเมลาโทนินประเทศอื่นเขาไปซื้อได้นะครับจากร้านขายยาทั่วไป หรือร้านขายอาหารเสริมทั่วไป ซึ่งตรงนี้มันทำให้สองกลุ่มกลุ่มเมลาโทนินกับกลุ่มไม่เมลาโทนินเนี่ยแยกออกจากกันไม่ชัดเจนนะครับ กลุ่มที่ไม่ใช้เมลาโทนินอาจจะจริงๆมีคนใช้เมลาโทนินอยู่ในนั้นก็ได้ นะครับ แล้วเรายังไม่รู้เลยว่าเมลาโทนินที่กินเนี่ยกินโดสเท่าไหร่ กินทุกวันจริงหรือไม่นะครับ แล้วที่กินไอ้กลุ่มที่ได้ prescription ก็คือเป็นใบสั่งยาเนี่ยมันจะได้เมลาโทนินแบบที่ควบคุมด้วย เอฟ ดี เอ จริงๆ ส่วนคนที่ไปซื้อจากร้านมาเนี่ย ไม่แน่นะครับว่าเมลาโทนินในนั้นอาจจะมีน้อยหรือมีมากกว่าที่ฉลากระบุก็ได้ แล้วมันก็อาจจะมีการปนเปื้อนของสารอื่นๆ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดผลอะไรสักอย่างต่อหัวใจก็ได้ ตรงนี้ก็ตอบไม่ได้อีกด้วยงานวิจัยตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการนอนไม่หลับ ยังไม่มีใครบอกเลยครับว่านอนไม่หลับเนี่ยรุนแรงขนาดไหน นะครับ ถ้านอนนอนไม่หลับรุนแรงกับรุนแรงมากกับรุนแรงน้อยมันก็ต่างกันแล้ว เราจะเหมารวมกันไม่ได้ครับ นอกเหนือจากนี้ยังไม่มีการบอกว่าวินิจฉัยเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของโรคทางจิตเวชซึ่งอาจจะมีผลอะไรสักอย่างที่ไม่ดีต่อหัวใจก็ได้นะครับ ตรงนี้เราลองคิดง่ายๆดูซิว่าถ้าเรากินเมลาโทนินเข้าไปแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นมา ถ้าเราจะมองให้ลึกๆจริงว่า เอ๊ะมันอาจจะไม่ใช่เมลาโทนินก็ได้นะ เพราะคนที่เขานอนไม่หลับจริงๆอ่ะมันอาจจะมีเหตุผลอื่นๆ อย่างเช่นที่ผมบอกไปเป็น obstructive sleep apnea คือนอนแล้วมีทางเดินหายใจอุดกั้นขณะหลับนะครับ มี restless leg syndrome ก็คือมีขาที่มันขยับไป มีโรคของซึมเศร้า วิตกกังวล หรือมีเหตุผลอะไรอย่างอื่นที่นอนไม่หลับ ไอ้พวกนั้นน่ะอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเหล่านี้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น เป็นโรคหัวใจวายก็ได้ ไม่เกี่ยวกับเมลาโทนินก็ได้ ตรงนี้งานวิจัยนี้ยังตอบไม่ได้นะครับในประเด็นนี้ และงานวิจัยนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่า เออ มันเป็นเพราะเหตุผลอื่นหรือเปล่า เขาคนคนที่ใช้เมลาโทนินเนี่ยถึง เป็นคนที่เกิดโรคหัวใจวายเพิ่มมากขึ้น มันอาจจะไม่เกี่ยวกับเมลาโทนินก็ได้ ตรงนี้งานวิจัยบอกอย่างเงี้ย และถ้าใครเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ American Heart Association ตรง paragraph สุดท้ายนะครับ คุณจะเห็นเขาบอกเลยว่า งานวิจัยตัวนี้ไม่ได้ถูก endorse หรือยอมรับโดย เอ เอช เอ ก็คือ American Heart Association เป็นเพียงแต่งาน Abstract ที่เอามา present ให้ดูเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปบอกได้ว่า เฮ้ย American Heart Association บอกว่าเมลาโทนินทำให้เกิดโรคหัวใจวาย ถ้าใครพูดแบบนี้นะผิดเลย เพราะขนาดเจ้าตัวเองยังบอกว่าไม่ใช่เลยนะเขาไม่รับรองตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้เด่นที่สุดเลย ดังนั้นพอมาถึงสุดท้ายถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าผมจะใช้อะไรจากงานตัวนี้บ้าง ถ้าเราฟังมาอย่างเงี้ยแล้วเราจะใช้ยังไง หนึ่งครับ ใช้เมลาโทนินในระยะสั้นเท่านั้น ถ้าคุณใช้มาเกินหนึ่งเดือน คุณควรต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมคุณถึงนอนไม่หลับ ทำไมถึงนอนไม่หลับ เพราะเหตุผลที่คุณนอนไม่หลับ มันอาจจะเป็นสิ่งที่อันตรายกับคุณนะครับ อย่างที่สอง เวลากินเมลาโทนินเนี่ยควรจะกินให้ตรงกับเฟสของร่างกาย อ่านคืออะไร ผมเคยพูดเรื่องของวงจรชีวิตหรือ circadian rhythm ไปแล้วใช่ไหมครับ คนเราเนี่ยมีวงจรการหลับตื่นที่ชัดเจน ถ้าเรานอนเวลาเดิมตลอดเวลาและตื่นเวลาเดิมเป็นสิ่งที่ดีร่างกายต้องการ ถ้าเรากินเมลาโทนิน เราก็กินเวลาเดิมทุกครั้งนะครับ ให้มันไปตรงกับช่วงเวลาที่เราเริ่มหลับ อันเนี้ยมันจะ sync หรือไปตรงกับเฟสของการนอนหลับของเราพอดี ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราไปกิน out of sync ก็คือไปกินเวลาโน้นเวลานี้บ้างเปลี่ยนไปเรื่อยๆ หรือการนอนหลับของเราเนี่ยมันเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆ วันนี้นอนสองทุ่ม วันพรุ่งนี้นอนตีหนึ่ง วันต่อไปตอนสี่ทุ่ม เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยเมลาโทนินในร่างกายกับเมลาโทนินที่คุณกินเข้าไปข้างนอกเนี่ยมันอาจจะไปตรงเฟสคนละที่กันก็ได้ และเมลาโทนินเนี่ยมันทำให้เราเริ่มต้นการนอนหลับนะครับ เมลาโทนินจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่ยานอนหลับนะ แต่มันเป็นการปรับวงจรข้างในให้หลับได้ง่ายขึ้น ปรับวงจรไม่ใช่ว่าคุณกินเมลาโทนินแล้วคุณจะง่วง แต่มันเป็นการบอกว่าเฮ้ยนี่กลางคืนแล้วนะนอนได้แล้ว บอกร่างกายอย่างนี้ส่วนจะหลับไม่หลับอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นเมลาโทนินจึงไม่ใช่ยาที่มันกินแล้วหลับได้ง่ายนะครับตรงนี้ต้องบอกให้ชัดเจนเพราะบางคนบอกกินเมลาโทนินแล้วไม่หลับเพราะอะไรก็เนี่ยครับเหตุผลมันไม่ใช่ยานอนหลับนั่นเองนะครับนั้นถ้าเราจะกินต้องมีวงจรการนอนหลับตื่นที่มันคงที่และเรากินตอนช่วงก่อนนอนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดผลเสียจากเมลาโทนินส่วนโดสเนี่ยงานวิจัยตัวนี้ไม่ได้บอกเราก็ต้องรอดูงานวิจัยตัวเต็มคือซิว่ามีการตีพิมพ์มาแล้วเขาจะบอกเรื่องโดสไหมเช่นเขาอาจจะเจอว่าโอ้โดสสูงเจอผลข้างเคียงเยอะกว่าอันนี้ก็ต้องไปว่ากันตอนนั้นแต่ปัจจุบันนี้ ก็แนะนำว่าทานได้ผมเคยทำคลิปเรื่องเมลาโทนินไปแล้วนะครับถ้าใครสงสัยว่าต้องทานยังไงก็ไปฟังคลิปนั้นดูโดยส่วนใหญ่เราจะให้เริ่มโดสต่ำก่อนเช่นประมาณสามมิลลิกรัมเพราะถ้ามากกว่านั้นในบางคนที่กินไปเนี่ยอาจจะฝันเยอะนะครับฝันจนตกใจไม่ได้นอนหรือกลัวไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องนี้ก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณเข้าไปนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันถึงสิบมิลลิกรัมหรือสิบสองมิลลิกรัมแล้วไม่หลับเนี่ยไม่ต้องเพิ่มนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ผลสำหรับคุณคุณไปหาเหตุผลอื่นที่นอนไม่หลับจะดีกว่านะครับ เอ่อแล้วก็อย่างที่บอกถ้าใครใช้ไปนานๆก็ไปตรวจแล้วกันว่ามีเหตุผลอะไรที่ทำให้นอนไม่หลับไหมนะครับ นั้นทั้งหมดสรุปนะครับผมไม่รู้สึกกลัวการใช้เมลาโทนินแต่อย่างใด คุณใช้ได้นะครับถ้ามีเหตุผลให้ใช้และส่วนใหญ่เมลาโทนินเนื่องจากมันไม่ใช่ยานอนหลับจึงไม่มีความจำเป็นที่คุณจะกินไประยะเวลานานๆนะครับถ้าเกิดคุณกินไประยะเวลานานเพียงเพราะว่าหนึ่งเข้าใจว่าคุณอาจจะหลับได้เพราะเมลาโทนินหรือสองคุณอาจจะเห็นว่ามันเป็นยาเรื่องของยาย้อนวัยยาที่ลดเรื่องของอนุมูลอิสระแล้วคุณจะกินนานๆอันนี้แล้วแต่คุณแล้วครับงานวิจัยตัวนี้ยังไม่ได้บอกว่าการกินเมลาโทนินนานๆมันทำให้เกิดปัญหานะครับงานวิจัยตัวนี้บอกอย่างนั้นไม่ได้นะครับไม่ได้ต้องรอตัวเต็มออกมาแล้วมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมไม่รู้สึกกลัวเมลาโทนินเลยแม้แต่น้อยถ้าเกิดว่าคุณอ่านแล้วคุณกังวลกับการใช้เมลาโทนินคุณจะหยุดไปก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้ต่อก็เข้าใจอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วกันถ้ามันใช้นานมากก็ควรจะไปตรวจว่ามีเหตุผลอะไรไหมที่คุณนอนไม่หลับเพราะนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่อันตรายกับคุณจริงๆก็ได้นะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ